สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด RocketDude นะครับ หรือที่ผมเรียกจรวดเพื่อนรัก ก็คือเราจะได้ Rocket Launcher มาหรือเครื่องยิงจรวดมา แล้วก็เวลาเรายิงลงพื้น จะทำให้เราลอยขึ้นสูงไปบนฟ้าตกลงมาไม่เจ็บ แต่จะลงมาแบบปกติแบบแรงโน้มถ่วงปกตินะครับ ไม่ใช่แบบไร้แรงโน้มถ่วง ก็วิธีการก็นะครับไปที่ Mutation ครับ แล้วก็ไปที่ Change Mutation นะครับ เปลี่ยน Mutation แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ อยู่ท้ายๆจนสุด อยู่ใกล้กับแทงรันกันนี่ครับ RocketDude แล้วก็คลิกทีหนึ่ง แล้วก็ไปที่ Select Mutation นะครับ เลือก Mutation จากนั้นเราก็สามารถเล่นได้ทั้งเป็นแบบ Single หรือ Play Online เล่นกับเพื่อนนะครับ เราก็ไป Play Online กัน ตรงนี้ก็ไม่มีใครเล่นแล้วก็ Create ครับ สร้างห้องก็ข้างล่างครับ RocketDude Custom Match Setting แล้วก็ผมจะเลือก Swamp Fever ครับ เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือก Swamp Fever แล้วก็ Create Lobby จากนั้นก็จะรอหรือจะไปเลยก็ได้นะครับ ผมจะไปเลย Start the game
Hey, I gotta take the grenade launcher.
ก็ตัวเกมเขาก็จะให้ตัวเครื่องยิงจรวดมาให้เรานะครับ เราจะมีอยู่อย่างเดียว แล้วก็พวกอาวุธระยะประชิดเช่นขวานหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ยาแพ็กยาสีแดงจะไม่มีนะครับ จะมีแต่ยาพาราเซตามอลให้ ส่วนพวกยาอะไรต่างๆ ก็จะแทนที่ด้วยเห็ดที่อยู่ข้างบนสูงๆ เราต้องยิงกระโดดขึ้นไปเอา วิธีการเล่นก็ยิงลงพื้นแล้วกระโดด ให้ได้จังหวะมันจะขึ้นสูงอย่างนี้ครับ แล้วก็เล่นไปจนจบครับ ก็สังเกตก็จะมียาที่น่าสังเกตก็คือพวกเห็ดสีเหลือง เห็ดสีเขียว เห็ดสีม่วงนะครับ พวกนี้สำคัญ ก็คือเป็นยา แต่ผมก็ขออภัยที่ผมจำมันได้ไม่หมด แต่ว่าก็ไม่ยากครับ ถ้าเราเจอเห็ดสีเขียวสีม่วง สีเหลืองแล้วก็เอาได้เลย สีน้ำเงินอย่างเงี้ยก็ได้เลย แต่สีน้ำเงินผมไม่แน่ใจนะ วิธีการเล่นก็เราก็เนี่ยครับ พวกเห็ดแล้วก็เล่นแบบปกติ แต่ว่าเวลาเรายิงและเรากระโดดจะทำให้เราสูงขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวกลูกกระสุนเราก็จะได้ประมาณไม่จำกัด ส่วนเลือดเราก็จะได้ประมาณ 200 นะครับผม ก็ยิงได้ไปเรื่อยๆครับ เราก็จะเจ็บนิดเดียว จะลดประมาณสัก1ขีดนะเนี่ยครับ เราจะลดนิดนึง แล้วก็เราก็อาศัยจังหวะแบบนี้นะครับยิงแล้วก็ข้ามไปเรื่อยๆนะครับยา แต่ผมไม่แน่ใจนะเป็นยาแบบไหน ต้องไปกินดูก่อนได้200 200แล้วรู้สึกจะเร็วขึ้นด้วยมั้ง ไม่แน่ใจนะครับขออภัยด้วยแต่ว่าหลักๆของมันคือ ยิงและกระโดดสูงครับทำให้เราข้ามแมปได้เร็วขึ้นเรื่อยๆได้เร็วขึ้นมากนะครับเจออีกแล้ว เห็ด ก็เป็นเห็ดตัวนี้ อุ้ยเห็ดตัวนี้ผ่านไม่ได้นะครับเห็ดตัวนี้เห็ดสีดำนี้ระเบิดครับวิ่งผ่านมันเหมือนกับดักระเบิดนะครับไม่ควรจะวิ่งผ่านเพราะว่าถ้าเราวิ่งผ่านจะทำให้ HP ของเราลดลงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องระวังไม่ควรจะวิ่งผ่านมานะครับ ก็เห็ดที่เราจำเป็นที่จะต้องจำก็คือเห็ดเหลืองเขียวม่วงนะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆคือยิงแล้วกระโดดไปเรื่อยเดินก็ได้ครับแต่ช้า สู้เหาะแบบนี้ไม่ได้ยิงแล้วกระโดดมันก็จะพุ่งขึ้นไปสูง ไปข้างบนนะครับแล้วก็เร็วกว่าก็จบแค่นี้นะครับ วิธีการเล่น RocketDude หรือจรวดเพื่อนรัก ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเล่นได้ทั้งคนเดียวแล้วก็เล่นได้ร่วมมือกันเล่นกับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ